Hello lovely, welcome back to my channel นะคะ อยู่กับ ladyployploy ค่ะ ก็วันนี้นะคะพลอยพาทุกคนมาไบเทคบางนานะคะ ที่นี่วันนี้มีงาน Pet Expo ค่ะ กับงานไทยเที่ยวไทยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าในงานมีอะไรบ้าง ก่อนที่จะไปดูนะคะ กดไลค์กด subscribe ให้พลอยด้วยค่ะ แล้วไปดูกันเลย มีหมาโกรธ มีหมาโกรธไม่พอใจ
งอนงอนงอน
งอนไม่ยอมให้ออก นอนกันแบบ ได้ยินเสียงงิ้งงิ้งไหม
อืม บอกสิ ขอออกหน่อย อืมอืม ขอออกหน่อยลูก
ให้ทานเป็นปลาล้วนดีกว่าค่ะเพราะว่าโปรตีนน่าจะน้อยกว่าเนื้อไก่
เอาเป็นมาม่ากับปลาข้าวสารเนาะ
แล้วก็จะแบบว่าการันตีว่าจะไม่แพ้เลยอะไรแบบนี้
อืม
ถ้ากลัวอ้วนก็ทานเป็นปลาแทนค่ะ เป็น single protein นะคะ จะได้ไม่รวมกับโปรตีนอย่างอื่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีหนูทำอะไรมา จะตกรถอยู่แล้ว โอเคค่ะพลอยจะรีวิวเสื้อนะคะ ชุดร้านนี้ที่พลอยซื้อมานะคะ ลายน่ารักมากๆ ซื้อมาใส่ทั้งสองตัวเลย จีจี้ก็อีกคนนึงค่ะ โอเค ร้านที่พลอยซื้อนะคะ อยู่ร้านตรงนี้ Yes Pet Shop นะคะ ก็จะมีมากมาย มีลายให้เลือกเยอะมาก ข้างหน้าก็จะเป็นแบบพวกของเล่นต่างๆ เนาะ แล้วก็มีชุดหมาอันนี้ด้วย เดี๋ยวให้ไปดูลายอื่นๆกันนะ ว่ามันมีลายอะไรบ้าง เฮ้ย ลายแตงโมก็คือน่ารักมาก อันนี้คือลายที่พลอยเพิ่งซื้อไป แตงโมมีลายอะไรอีก นั่นแหละเพราะว่าลายเนี่ยน่ารักกับลายแตงโมก็น่ารักเหมือนกัน แต่ไม่ซื้อเยอะนะ ตังค์ไม่มีแล้วจ้า ไปละ แต่ดูหมาฉัน
แผ่นรองฉี่
อ๋อยังไม่เก็บ
<laughs> ดูแปนดิ
อันนี้มองซิ่งเลย
ดูเจแปนกับน้อง ดูเขานอนมอง มันบ้าอะไรเนี่ย มันบ้าหรือเปล่าคะแม่ อ๋อดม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 
ดมหน่อยค่ะดมหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยคิดถึงคิดถึง
โอเคค่ะ กลับเข้ามาอยู่ในรถแล้วนะคะพลอยก็จะมาแชร์ให้ฟังว่าพลอยซื้ออะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ คือเสื้อน้องค่ะ อันนี้เป็นชุดอะไรนะ รัดอกเนาะ ทั้งสองตัวปกติตุอยู่ตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซื้อสองจาก เก้าร้อย เขาก็ลดเหลือให้ แปดร้อยห้าสิบ ลดนิดหน่อย แต่เออไม่เป็นไรนิดนึงเนาะ อันต่อมาค่ะ เน็กการ์ด อันนี้ราคาปกติที่เขาเขียนข้างกล่องอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ แต่ว่าพลอยซื้อในงานเหลืออยู่ เจ็ดร้อย กว่าบาท ใช่ พลอยก็เลยซื้อมาเลย สาม กล่องก็คือกินได้ประมาณปีหนึ่ง เพราะที่บ้านเหลืออยู่อีกประมาณ สอง เม็ด ก็คือในกล่องนึงอะค่ะ มันจะมี สาม เม็ดนะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดี แล้วก็เพราะของเจแปนจีจี้อะค่ะ แบ่งกันกินคนละครึ่งเม็ดก็ หนึ่ง กล่องก็ได้ สาม เดือน โอเค ก็ยาวๆไปเลยปีหนึ่ง หมดอายุปีหน้าก็ทันอยู่ ต่อมาค่ะ เป็นอาหารกระป๋องอันนี้นะ ตัวจีจี้อะชอบกินมาก ก็คือเขามีตัว tester ให้ชิมใช่ป่ะ จีจี้นี่แบบกึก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 กินหมดเลย แต่เจแปนคือเหมือนแบบตื่นสถานที่นางก็แบบ เอ๊ะเนี่ย แค่ดมไม่ไม่ได้กินขนาดนั้น แต่พลอยคิดว่าถ้าถึงบ้านแล้วเปิดให้กินนางคงกิน เขาบอกว่าข้างกระป๋องอะ ถ้าน้ำหนักอยู่ที่ศูนย์ถึงหนึ่งกิโลเงี้ยให้กินแค่ครึ่งกระป๋อง ซึ่งเจแปนจีจี้ก็ประมาณนั้นแหละ ที่พลอยซื้อมันจะมีแซลมอน มีทูน่านะคะ อีกอันนึง คือซาบะค่ะเห็นนะ แล้วเขาบอกว่าไอ้ซื้อสี่กระป๋องแถมหนึ่งกระป๋อง ซึ่งสิ่งที่เขาแถมมาให้มันคือ อาหารน้องแมว แต่คือเขาบอกว่าจริงๆมันเหมือนกัน แต่แค่แบบเปลี่ยน label เฉยๆ เขาก็คือแถมไอ้นี่มาให้พวกพลอยด้วย นี่ค่ะ แชมพูของยี่ห้อ Frontline Pet Care นะคะ เขาบอกว่าใช้แล้วขนจะเงา เดี๋ยวจะลอง แล้วก็อีนี่ด้วยเรื่องสิ่งที่พลอยซื้อมาก็มีอันนี้ด้วยค่ะ อันนี้ Pee Pad ค่ะ เอาไว้สำหรับให้น้องหมาฉี่ เขาบอกว่าใช้ได้ถึงสองวันเลย แล้วก็เอาไปซัก ซักน้ำธรรมดานะ ไม่ต้องใช้ฟงใช้แฟบใดๆ แล้วก็ตากแห้งแค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็เนาะใช้ได้ แล้วก็เออใช่ แล้วพลอยก็ไปงานไทยเที่ยวไทยมาด้วย คือจริงๆแล้วอ่ะคือพลอยยังไม่ได้มีแผนว่าพลอยจะไปเที่ยวไหน แต่แค่อยากอยากจะไปเที่ยว แต่ expect ว่าเออเราไปถึงเราจะแบบมีนั่นมีนี่เยอะแยะใช่ปะมันมีเยอะจริง แต่ว่ามันงงๆอ่ะ เพราะว่ามันด้วยความที่มันเยอะไปหมด เราก็เลยยังไม่รู้เราจะไปไหน แค่นั้นแหละ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากไปก็คือพลอยคิดแต่ว่าเอาจริงเพื่อนๆควรจะไปก่อนพลอยได้แล้วแหละนะ เพราะว่าคลิปนี้ที่จะออกก็คืองานหมดแล้ว
อะไร
<laughs> หมดเวลาแล้วคือคลิปนี้ก็ออกจะดีเลย์นิดนึง ไม่กัดลูกไม่กัด ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายยัง บ๊ายบายยังจีจี้ บ๊ายบายค่ะ